ซื้อน้ำเปล่าไปล้างมือเลย แล้วเออน้ำเปล่าคุณเล่น เขาล้างมือได้ไงน้ำเยอะแยะ
เอาไปน้ำน้ำน้ำเปล่าไม่มี
เป๊ปซี่โค้กในตู้เลยไง เอาเหรอไม่มีนี่หว่า
อ่าน้ำเปล่าไม่มี
น้ำปลามี น้ำปลามี
มีเออ ก็คงไม่ให้กินน้ำน้ำตกหรอกมั้ง
ไม่เอาไปเลย ไม่เรียนตก
เนาะ
เอ๊ะพนักงานแถวนี้ทำไมตรงนี้ทำไมหน้าตาดีๆกันเลยเนาะ
เจ้าหน้าที่
เนาะ
เขาเรียกเจ้าหน้าที่
เออเจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่แถวนี้ทำไมหน้าตาดีๆกันก็เลย เออ เนี่ยชมขนาดนี้แล้วเนี่ยเจ๊เนาะ มันกินน้ำฟรีได้ที่ไหนได้จะโดนกระบองด้วยโอ้ย
ดูนี่
ของของเป๊ปซี่ด้วย
ไม่มี มีแต่
นี่ไงจ้านนะ
ใหญ่
กระป๋องไง
ชาติเอาหนุ่มป่ะ ไม่เอาเออมันไม่เอาละ เดี๋ยวค่อยมาซื้อพ่อมึงตาย
<laughs>
ใครจะเดินมาล่ะ
เดี๋ยวซื้อตอนกลับเนาะ
เออซื้อตอนกลับ
ตอนนี้คือจะเล่นน้ำ
อ๋อประกบเดินมาอ๋อประกบเดินมาซื้อดีเว้ยพ่อพ่อรอดแล้วมึงเฮ้ยมีไอติมด้วยวะ
<laughs>
เอาเปล่า แล้วเมื่อวานนี้ไปซื้อไอติมอะไรวะตั้งสี่สิบบาทของโวอ่ะไออย่างเป็นถุงๆเม็ดๆขนาดเนี้ย
ตกลงเอาไหมน้ำเสีย
ฮะ
เอาไหมน้ำเสีย
เออเอาแค่นั้นเนี่ย เฮ้ยลงลงน้ำแล้วจะกินไอติมได้ไงมันหนาว
อืมค่ะ
เดี๋ยวกินตอนกลับ
เออ กินเด็กกินตอนกลับไป
เดี๋ยวถามว่ามีเสือให้ยืมไหม
มีเขามีให้เช่านะ
<laughs>
ใครไม่ให้ชอบ
นู่นนะเขียนป้ายอยู่นะ
โอ้ยไม่ไปฮะ ไกล
นี่เขานับจากข้างบนลงมายี่กบนี่ ไอ้หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดตรงนี้ข้างล่างนี้ไม่ได้เนี่ย เนี่ย หนึ่งสามสี่เนี่ย
อ้าวไฟแรงๆไง
นี่แหละเยอะ
พอดีเลย
เนี่ย
ได้ป้ายพอดีเลย
เขานับจากข้างบนลง
อะไร
เนี่ย
แล้วไหนช่าง
หนึ่งสามสี่ถึงนี่ตรงนี้เล่นไม่ได้
อ๋อเขานัดลงไปนู่นเหรออันนี้เราขึ้นมาใช่ไหมนี่
อ๋อตรงนี้มันพญาเย็นนี่
เออ เออ
เอาพญาเย็น
ข้ามไปแล้วก็เดินเดินไปฝั่งนู้นเหรอ
มันอยู่ในดงพญาเย็นไม่ใช่มันน้ำตกสาวน้อยเออ
อืม อ๋อนี่คือเรียกเดงพญาเย็น
เออ
อ๋อ
ได้มาจนได้
ช่างมันเถอะ
เฮ้ยดงพญาเย็นเนี่ยมันมีตำนานนะ
ใช่
เอาทะลุไป
มันมีตำนานนะ เนาะ
เฮ้ยเขาไปกินฝั่งนู้นกันเลย
นู่นไงกูรู้แล้วว่าตำนาน
อุ้ย
<laughs> เจอกูแล้ว
นานนี่มันไม่สบายอุ้ย
ฮะเขากินฝั่งนู้นกันเหรอ
เสียงเดียวกันเลยนะอุ้ย
ไม่มันบรรยากาศมันดี
เขาไม่กินฝั่งนี้เหรอฝั่งนู้นมีที่นั่งงอกคุณอ่ะเออมีไว้หนึ่งอ่ะ
อุ้ยหุ่นเขาสวยสวย
เออ
มีมีมีตรงนั้นคุณนั่นเราเราไม่กินหรอกทางนั้นอ่ะเราไปกินกับแม่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาง่ายตรงเนี้ยเขาเล่นกันหมดแล้ว
ฮัลโหลหลัง
เราไปกินกับแม่
เราไปเล่นตรงนู้นดีกว่าต้นน้ำนู่นแหละ
ไม่เราไปกินน้ำส้มตำกับแม่ แม่ยืนสวยๆอยู่ตั้งหลายองค์น่ะ
เห็นแห้วเราบอกดงพญาเย็นมันมีตำนานนะ
นะ
เออ
อนุสาวรีย์ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแม่นา
สะพานข้ามภาค
สาวน้อยนี่ไงเจ็ดสาวน้อยเนี่ยคุณเนี่ยตำนานเจ็ดสาวน้อยอะเข้าไปถ่ายเลย ศาลเจ้าแม่เจ็ดสาวน้อยเนี่ย
หรือเราจะนั่งกินหน้าเจ็ดสาวน้อย
อืม
แล้วเราก็เล่นอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยแหละ
นี่อ่ะ
<laughs> นี่ไงโต๊ะเยอะแยะ
โต๊ะเนี่ย
เอออ้าว
เดี๋ยวเดินไปกินก็ได้
เออ นี่ไง
แล้วแล้วแล้วใครมันจะมาแล้วใครมันจะมาเอาอ่ะ
อ้าว
เสื้อผ้าเอานี่ก็ได้
ไม่ได้สิ
เอา
นี่มันต้องเอาไปนู่นไง
ใช่
จะไปไหน
นู่น
ไปฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
นี่
ฝั่งนู้นเราว่าไม่มีที่นั่งเรามันขึ้นข้างบน
มันนั่งพื้นน่ะนะนั่งพื้นน่ะ
มีเออเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวไปริมริมริมมันตก
เราไปเรา
เออ
ฝั่งนู้น
ไปไหว้แม่เจ็ดสาวน้อยกันก่อนไหนก็มาแล้ว
กูขอเนี่ยเจ็ดสาวน้อยนี่แหละ
เออแม่เจ็ดสาวน้อย
แต่นู้นกูไม่สนแล้ว
อะไรเหรอนี่ไงเห็นไหมต้นสีนี่ไง เห็นไหมแม่เจ็ดสาวน้อย
อ้าวจันทวยเจอของดีแล้ว จันทวยเจอของดี จันทวยเจอของมัก
สวยงามทุกที่เลยครับ
เจ็ดสาวน้อยเลือกเอา
สวยครับ สวยสวย สวยทุกสาวเลยครับ ถ้าชื่อเจ็ดนางสาวน้อยก็จะมี
จันทวยกำลังเลือกอยู่
เจ็ดสาวน้อยนั่นแหละ
จันทวยเจอสาวน้อยเจ็ดสาว
ครับผมเนี่ย
เอาเฮ้ยมีเรือไฟด้วยนะ
เจ็ดสาวน้อยครับเนี่ย
มีเรือพายด้วย
อันนี้น่าจะเป็น ศาลเจ้าพ่ออ๋อไม่ใช่อันนี้ศาลเจ้าพ่อ
สายทอง
เป็นมือ
บุญเหลือ
มันเหลือเป็นมือ
เอ้ยบุญลือ
อันนี้ก็เป็น ลำธารครับนี่ครับ ของเจ็ดสาวน้อย
เขามีเรือพายด้วย
นี่อันนี้น่าจะเป็นต้นตะเคียนครับเนี่ย ต้นตะเคียนใหญ่โตครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตก น้ำตกเจ็ดสาวน้อยตรงนี้ อันนี้ก็เป็น เป็นประวัติศาสตร์อันนี้คือตำนาน
หรือไม่อะเอหนูเกิดแล้วปีหนึ่งอ่ะ
ที่สอนยกล่างของ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ
หนูเกิดแล้วปีหนึ่งถึงจะต่ำถึงจะจมหายทั้งเจ็ดคน
โอ้ให้ลูกสาวเป็นคนขอดีไหมลูก
เพราะว่าหนูเป็นนางฟ้าที่ขึ้นมาแทนไง
สรุปแล้ว
ครับ
<laughs> ก็เขาเกิดเขาเขาจมสามปีสองสามหนูเกิดปีสองสองหนู
เขาจมน้ำเหรอ ไม่จมที่เราสเจ็ดเลยเหรอ
ใช่
คุณพระ
มามันดึกไง
เชื่อมยังไงเจ็ดคน
นี่ไงจมน้ำเจ็ดคนในปีสองห้าสองสาม แต่หนูพอดีหนูเกิดไงพอหนูแล้วต้องมาแทนเป็นนางฟ้าแทน
ฉันเกิดสองสี่มั้ง ไอ้หลวยมาถ่ายวิดีโอให้หน่อยอุ้ยกูยังไม่ได้ไอ้นี่เลยเนี่ย ยังไม่ได้ทาปงทาแป้งอะไรเลย
เล่นน้ำมันก็ต้อง
นี่นะเขาพายเรือกันอยู่เนี่ย
เออ ฮะ
ก็พายเรือกันอยู่เนี่ย
เออพาเรือพายับ
สวยว่ะเจ็ดสาวน้อยจมน้ำยังไงล่ะแม่เอ้ย
ไม่มีใครว่ายเป็นเลยอ่ะ
อ่ะไว้ถ่ายรูปหน่อยดิ มาชันมายืนหน่อย
ใช่
<laughs>
ถูกใจกูจังเลย อืมถูกใจกูจัง แม่
อ๋อมีทูบด้วยเนี่ยไปทูบก่อน
แม่ผมอยากกลับมาใหม่เนี่ยทำไงนะแม่เอ้ย เฮ้ยเขาอ่อนกว่าเรานะเนี่ย
แก่กว่าดิ
อืม
พศยี่สิบสอง
เขาตายพศสองสาม เขาต้องเป็นสาวตอนพศสองสาม
เออว่ะ
เขาต้องแก่กว่าเราเยอะ กว่าเขาจะอายุ
ไปว่าเขาแก่แล้วก็ตบปากแตก
อ้าวหนูพูดความจริงแม่ไม่ว่า
เออแก่เลยสวยปานชนี้
พศสองสาม
เขาตาย
ตอนอายุเท่าไหร่
ก็เป็นสาวนะเป็นสาวน้อยอ่ะ
ห้าดอกแล้วกัน
สาวน้อยก็เหลือประมาณสิบห้าสิบหก
ใช่ใช่สุดพูดพูด
สิบห้าสิบหกถอยเข้าไปอีกก็ประมาณอีก
รุ่นเดียวกัน น่าจะรุ่นเดียวกัน
เออว่าพพศหนึ่งหนึ่ง
เออ ห้าเออไอ้หลวยหนึ่งหนึ่งโอ้ยขึ้นพศห้า ฉันเกิดพศห้าหนึ่ง
ไปรุ่นเดียวกันเลย
เออ
ห้าสิบแปด
จมตรงไหนเนี่ยบอกกับจมโค้งเนี่ย
ฮะ เฮ้ยจมไหนวะเนี่ยแม่
ก็เราจมโค้งนี้แหละเพราะว่าเขาตั้งศาลไว้ตรงนี้นี่
เออ
มีนี่เจ้าก็มีเจ้าเคียนอยู่น่ะ
เอาคนเราตั้งตั้งศาลก็ต้องตรงที่จมปะ
ใช่
นู่นก็พายเรือย้อนขึ้นไปนู่นนะ
เอออุ้ยอุ้ย
มันมาแล้วมาแล้วไอ้เค
อะไรลูกยังไงเจ้าของ
เชื่อตัวจริง
ใช่เท่เหรอลูก อ๋อเปิดว่า มัน